สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นายอีกแล้วเนาะ พบกันตอนเช้าๆค่ะทุกคน วันนี้นะคะเช้ามาฝนก็ลงเม็ดตั้งแต่เช้าเลยค่ะทุกคน เชอะแฉะไปหมดเลยเนาะ โอ้โห สงสารสัตว์เลี้ยงจัง เดี๋ยวพี่นาจะพาพี่น้องนะ ไปดูน้องๆหนูๆนะว่า อากาศหนาวๆเย็นๆแล้วก็ฝนตกแบบนี้เขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อันนี้คือลูกของเจ้ามารวยนะคะ พ่อไก่แจ้แม่ไก่ชนนะคะ
มา มาลูกมา
เขามีหกตัวค่ะทุกคน
ยายดิ
แล้วเขาอยู่กับพ่อกับแม่เขานั่นแหละ เขาโดนหนูกินนะคะไปสองตัว น่าจะเป็นหนูนะ เพราะว่าพี่นาเห็นหนูวิ่งอยู่นะคะ พี่นาก็เลยแยกพ่อแยกแม่เขานะ มาอนุบาลเองนะคะ ในกรงที่ปลอดภัยกว่าเดิมนะ อันนั้นมันเป็นกรงแบบว่ากรงเปิดเนาะ
อืมกินลูกกินกินกินอาหารนะ
ให้คุ้ยเขี่ยอาหารตามดินอะไรประมาณเนี้ย
กินอาหารกันเลย
อันนี้ก็เลยต้องแยกเข้ามานะคะ ก็เขากินอาหารเองได้นะ สำหรับลูกไก่เนี่ย เขาไม่ต้องป้อนเหมือนลูกนกเนาะ ก็สามารถแยกได้เลยค่ะ พี่นาก็มีข้าวปลาย แล้วก็มีอาหาร อาหารไก่เล็กนะ ให้เขากินเนาะ ก็รู้สึกว่าจะกินข้าวได้เยอะกว่าตอนอยู่กับแม่เนาะ พออยู่กับแม่เขาเนี่ยแม่เขาจะเขี่ยกบอาหารที่ให้หมดเลยค่ะ ก็อาหารก็หมกลงดินก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะ เนี่ยพี่นาก็มาอนุบาลเองแบบนี้เลยนะ แล้วก็ คือ กรงนั้นนะอยู่ได้เฉพาะไก่ใหญ่นะคะ คือไก่เล็กๆอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะไม่ปลอดภัย แต่พี่นาไม่คิดว่าเขาจะมากินได้นะ เพราะเขาอยู่กับแม่กับพ่อเขา คิดว่าแม่พ่อเขาเนี่ยจะจิกจะอะไรหนูได้เนาะ กลับกลายเป็นดูแลลูกไม่ได้เนาะ พี่นาก็เลยต้องนำออกมาเนาะ ก็หายไปสองตัวนะคะ ขาวกับดำนะคะ เสียดายมากๆเลยค่ะ หนูนี่มันร้ายจริงๆนะ ตั้งแต่นกหงส์หยกแล้วนะคะ ถ้าพี่นาไม่ทำบ้านนกหงส์หยกที่ปลอดภัยแบบนี้นะ ก็กันเจ้าหนูตัวดีไม่ได้นะคะ หนูนี่เก่งมากๆเลยนะ ไม่ใช่งูนะ งูบ้านพี่นานี่หาไม่เจอเลยค่ะ งูสิงเขาก็ไม่มายุ่งนะคะ เขาก็อยู่ในป่าไผ่อะไรแบบนั้นนะ คือค่อนข้างที่จะแน่ใจว่าเป็นเจ้าหนูนะคะ เพราะว่าพี่นาเห็นเขาวิ่งกันแบบว่าบนต้นมะม่วงบน อ่า ล้าวแพะอะไรพวกนี้จะมีหนูวิ่งแบบโอ้โหสบายใจเลยนะคะ ก็พามาชมเนาะ แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวก็โตแล้วนะคะ ลูกไก่นี่เป็นอะไรที่โตไวมากๆเลยค่ะ ก็อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะ แล้วก็มีฝนตกลงมาด้วยนะคะ ก็ต้องมาดูแล อย่างเนี้ยปลอดภัยแล้วก็ดีมากๆแล้วค่ะ ก็มาให้แสงไฟอบอุ่นกับเขาด้วยเนาะ มาอยู่กับนกหงส์หยกนะคะ นกหงส์หยกเขาก็จะอยู่ข้างนอก ส่วนอ่าลูกไก่เนี่ยพี่นาก็จะมันมันจะมีกรงแยกเล็กๆนะคะ ก็ให้เขาอยู่ไปก่อนนะ เดี๋ยวเขาโตพอที่จะดูแลตัวเองได้แล้วนะ ก็เอาออกไปอยู่กับพ่อกับแม่เขาได้นะ ถ้าตีกันก็ว่าไปอีกทีนึงเนาะ น่ารักเนาะลูกไก่อ่ะพี่นาเห็นลูกไก่แล้วแบบรักมากเลย ตอนเด็กๆพี่นาก็ชอบเลี้ยงไก่ต้อยเนาะให้เดินตามต้อยๆเนี่ยพี่นาเป็นคนที่รักสัตว์เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะชอบเลี้ยงนะคะ นี่ อากาศเย็นๆนะคะฝนตกๆนะเขาก็จะหลบกันแบบนี้นะสำหรับนกหงส์หยกนะคะ มีบางตัวก็เกเรนะถ้าเกิดว่าปล่อยลูกไก่ออกมาก็มีบางตัวที่จะเดินไปจิกลูกไก่ถ้าอย่างนั้นแหละ ตัวเหลืองๆเนี่ยเก่งเลยค่ะเนี่ย เฉยฟังยายฟังยายพูด เกเรนะพวกเราอ่ะ เนี่ย จับคู่กันเป็นคู่ๆเนี่ยอากาศเย็นๆนะทุกคน ก็บาง บางรังก็มีลูกน้อยอีกแล้วนะคะพี่นาก็เลี้ยงไปเรื่อยๆค่ะคือมันน่ารักอ่ะก็เลี้ยงไปเรื่อยๆก็ให้เขาอยู่เขากินให้มีความสุขอะเนาะ ใครมาแบ่งซื้อก็ขายค่ะแต่ต้องดูนะว่าคนซื้อนี่รักจริงหรือเปล่าเอาไปอยู่กับแมวหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะต้องดูด้วยนะกรงปลอดภัยไหมพี่นาก็จะแนะนำเขานะ เพราะว่าบางคนมาซื้อไปบอกว่าแมวกินหมดเลยโอ้โหช้ำใจมากเลย นี่ น่ารักเจ้าเหลืองออกลูกอีกแล้วนะลูกเขามี มีสี่ตัวอีกตัวหนึ่งพี่นาก็เอาไปฝากแม่นมอีกคอกหนึ่งนะเพราะว่ามันออกมาทีหลังตัวน้อยค่ะ เดี๋ยวจะโดนเจ้าพวกนี้เหยียบนะพี่นาก็แยกไปแล้วก็ให้เจ้าเหลืองเลี้ยงเองสามตัวนะคะ ค่ะพี่นาก็พาพี่ๆน้องมาชมเนาะภารกิจของพี่นายังไม่เสร็จสิ้นค่ะเดี๋ยวไปเลี้ยงแพะต่อค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการรับชมนะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีให้บ้านสวนฟาร์มนะคะและพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ